สบายดีพี่น้อง สบายดีอ้ายเอื้อยน้องเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวแลงนำกันเด้อ เบิดสู่ผู้สู่คน มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกัน
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวแลงนำกันเด้อ ลาบหมากจอง หมกปลา ป่นปลา
อาหารกะมีลาบหมากจอง หมกปลา แล้วกะป่นปลา
มีแต่ปลากับปลา ของอาหารหมักเด้
ลาบหมากจองนี่บ่แม่นเขาเจ้าใส่ปลาบ่
ปลา อาหารหมักเด้นี่ แนวอื่นก็บ่แซ่บ แนวนี้คักแล้ว กินคู่มื้อก็ได้
เอาบ่วง
แนวอื่นก็กินบ่ได้
ปลา เอาบ่วง คือว่าแน่
เอ้า
ในติ๊บข้าวใหญ่มีตับ เอาบ่วง
เด้อ นี่นะ
บ่ค่อยใส่
หมกปลาแซ่บ ชื่อนะค่อยคือแซ่บแท้ หมกปลาตลาดเถิก มันแซ่บ
ทางฐานะปกครอง
เออ บ่อนหม้อสับลาบนะ แซ่บนะ
เขาเจ้าขายแนวกินกับหม้อสับลาบกูบ่อนนั่นแหละ เออ
บ่แล้ว หม้อสับลาบมันก็หม้อหลายหม้อน้อยแล้ว อันนี้มันหลายนะ
หลายเติบนะหมกปลา
แซ่บ ปลาแซ่บ ปลายาง
15,000 กีบก็พอกินเนาะ
พอกิน ซื้อ 15,000 ได้กินอันเดียว ใครซื้อปลาค่อก็ 15,000 อันเดียว ลาบหมากจอง ป่นปลา
นี่หมกตับ ตับตะเว็ด
แซ่บ
มื้อเขาไปแต่เช้าเลย
บ่เช้าบ่ทันใส่บาตรเด้ ไปแต่เช้าเลยจั่งทันใส่บาตร ของเอายาคูไป
พี่น้อง มื้ออื่นบ่าวไซก็ต้องได้ลุกแต่เช้า ไปเอาอ้ายอยู่วัด แล้วไปบ้านละบ่าว บ้านละบ่าวเฮ็ดสังฆทานมื้ออื่น สังฆทานเฮือน ต้องตื่นแต่เช้า
ผูกแขนพร้อมบ่
บ่ฮู้ ต้องผูกแขนอยู่บ่จัก
ผูกแขนผู้รถล้มเนาะ เฮ็ดเลย
เอาบ่าวไซก็มาจากเวียง 3-4 มื้อเลย เอาบ่าวไซผู้บวชนะ มาแต่เวียงจันทน์ เป็นพระ บวชเป็นพระ
เป็นยาคู เป็นยาคูเลย
ครับเอิ้นพระ
พระบ่ยาคู
พระ
คันโจนะสามเณรบ่
คันจัวนะกะ เณร
โจสามเณร ยาคูนั่นเป็นพระ
บ้านเฮาเอิ้นกันยาคูซ่านแหละ ก็พระเหรอ ตัวน้อยก็เณร
เณรน้อย ตัวน้อย
จักมื้ออะไรจังสิได้อยู่เฮือน ไปมื้อเติบเลยเนาะ
เป็นเดือนผมจัก มีเงินก็นานแล้ว
เคยมีเงินเลยแล้วไว้
เออ
โอ้
เอามีเงินก็นานแล้ว พอมีเงินก็จะไปเฮ็ดแล้วไว้ เครื่องพอปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เผ็ด แจ่ตอกกันก็ได้ คอยฝนบ่พานะ ว่าฝนตกเลย
บ่ตกแล้ว
จะเหมือนมันตกแล้ว
โอ้ มันปลายังว่าคือมัน ปลายังบ่ได้ถามเขาเจ้าบ่
เจ้าเห็นมากินขายคือไหวนะ หลายอย่างเลย
หลายคน หลายคน
สี่ห้าคน สามคน ผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่งอย่างหนึ่ง
คนละพาย หนกป่น
อะไรงามมาเลย
เฮ็ดลาบ เฮ็ดก้อยนะ ต้องจืดนะฮะ ผู้ล้างผักก็ล้าง ผู้นึ่งข้าว
เกิดความปลอดภัยเมื่อคืนไปนอนอยู่นา แล้วก็มื้อนี้ไปนอนอยู่บ้านละบ่าว แล้วก็ทานมื้ออื่นนอนไปนอนกับปุ้นข้าวปลา เอาฉีดบ่ เฮาตอนเว็น ตอนเว็นก็บ่ได้ไปเนาะ
บ่ได้ไป ขาคนใช้กระสอบกระซีอะเด้ สิไป นี่
เนี่ยมึงภูเขาเลยนะ
เข้าเครื่อง
บอยก็ไปวังเที่ยง
เขาใส่กลัวจะไปนอนกับพี่ผม
เขาเมืองเขาสอนยังคงหำไป สอนยังครูไป
อื่นก็จะเอาเนี่ยครูอันชมสนุกไป
สอนยังครูไป แบบงาม
ไปแต่เช้า ของยาคูนี่ ได้บ่ไปอันสูตรไปยังอันนี้ เขามาพอออกไปซอยก็ได้ ป้ากินเมาเฮาเลยเอิ่มเลย อยากเข้า กินโหลมีบ่แซ่บ บ่แซ่บปานใดแล้วโหลมีบ่แล้วเข้า
แซ่บอยู่มีนะ
แซ่บมันบ่แล้วเข้า
มันน้อย
น้อยเดียวชูดช่องบาท
ถ้ามันแซ่บมันมีเครื่องครบเลย จักหมี่หยังเขาเอิ้น มันคล้ายๆข้าวเปียกเฟอบ่
เอาตัวผู้ร้อนๆ ได้ไหม ย่ำแล้วมันมันนะ
ไข่ บ่ ไข่แห้งหรือว่า
บ่ บ่ ยังก็เขาว่าวุ้น วุ้นเนี่ย วุ้น ก็คือวุ้น
เออ เต้าหู้
เออ นั่นแหละ
เต้าหู้ก็มี
แซ่บ ใช้เอามือให้ร้อยบ่ตัวนี้
ให้ร้อย
เอามือละ
ยังบ่ลดนะ
เจ๊
เยอะแมว แมว
เบิ่ง เด็กน้อยมันสิยากบ่
มามันก็ได้จ้ะ ไปไหนฮะ ตอนเขาไปส่งบักบอย
เบิ่ง เจ๊
นะ ตอนเขาไปส่งมัน เพราะว่าอยู่บนภาคเอา เดี๋ยวน้องเขาจะยังย่อยๆๆๆ ออกนอก ไปซื้อเลข
มึงเห็นบ่
เลขใกล้ๆ เลยครับ มึงพักนะ เดี๋ยวก็ขายเลข ยินมาถือดุแล้วบ่ สองสามเทื่อแหละ
สามเทื่อ
นี่สบายเลยนะเรา ลูกตกสับความแห้ง
ได้ถามข่าวอยู่เลย
ฮะ ต้องข่าวก่อน ถามข่าวก็ได้
ไปถามข่าวไปแล้ว เฮานี่ไปถามข่าวมัน ก็โม่นบ่อยู่บ้านพัก ไปถาม
เขาอยู่อยู่ ข้อยถามอยู่ม่วนอยู่บ่ ไปอยู่ม่วนอยู่
ไปกินนี่เลย เป็นแม่ง เราก็กินยากนะ ผู้ชมนี่กินยาก โอ้ เขาจังเพื่อน มีอยู่บ่
โลหนึ่ง
กินโล 50
เบื่อสิ่งงาม
กินแบบเฮาเฮ็ดลงวัด
ป่นปลาดุกเลยนี่แม่ เจ้าก็บ่ใช่ตัวเนาะ
ตัวน้อยมันเต็มมันล้น โอ้ ประกาศคือคักเนาะ
เขาก็ขายแล้วว่า 5,000 เป็นโตไปเลยนี่ ต้นนี้
อ้าว เราแนวเฮ็ด แนวละน้อยละนิดก็ได้ คันเฮ็ดแต่ป่นปลาอันเดียวนี่บ่ได้กำไร
<laughs>
กินไปกินมาแซ่บ โอ้ย ยำนี่ปะถึกมาแค่ เป็นโลเป็นโล นี่เกลือมา
มื้อจะกินข้าวกับหยังแม่
มื้อบ่ ป่นปลาเด้ยัง ปั้นมื้อ ตอนเช้าก็ไปซื้อใหม่ คันอยากกินแกงปลาก็มื้อเช้าบ่มี ซอย สั่งซี้นได้ กินซี้นนะมื้อ ยันโทรบ่ได้ ลูกน้ำปลา ลูกน้ำปลามันกินค่ะ
อิ่มแล้ว บัดนี้บ่าวไซกะ เอาละพี่น้อง มาฮอดเวลานี้ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ ขอมกขอบใจหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่งมาชม อิ่มแล้วกินข้าวกัน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี
สบายดี